โดนัลด์ ทรัมป์ และภรรยาติด covid-19 สำนักงานข่าวต่างประเทศได้รายงานว่าโดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ตนและภรรยา ได้รับผลการทดสอบโรคติดเชื้อไวรัส Corona สายพันธุ์ใหม่ หรือ covid-19 ออกมาเป็นบวก และพวกเขาจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการกักตัวและรักษาโดยทันที โดยก่อนหน้านี้นั้น ทรัมป์ได้แจ้งข่าวทางทวิตเตอร์ของเขาว่า เขาและภรรยาต้องเริ่มกักกันตัวเพื่อรอผลการตรวจเชื้อ เนื่องจากนางสาวโฮป ฮิกที่ปรึกษาประธานาธิบดีและหนึ่งในผู้ช่วยคนสนิทของทรัมป์วัย สามสิบเอ็ด ปี ผลตรวจออกมาติดเชื้อ covid-19 สำหรับการประกาศดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เพิ่งจะเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเขาจะกักตัวเอง หลังจากโฮป ฮิกหนึ่งในผู้ช่วยคนสนิทของเขามีผลการตรวจหาเชื้อไวรัส covid-19 เป็นบวก ทั้งนี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโฮป ฮิกได้ร่วมเดินไปกับประธานาธิบดีทรัมป์ในการดีเบตรอบแรกที่เมืองคลีฟแลนด์ โดยแม้ประธานาธิบดีทรัมป์อ้างว่าโฮป ฮิกสวมหน้ากากอนามัยเป็นส่วนใหญ่ แต่สำนักข่าว เอ็น บี ซี News รายงานว่าโฮป ฮิกไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยในระหว่างร่วมเดินทางไปในการดีเบตครั้งนี้ หากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราจะรีบนำมาเสนอให้ทราบนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News อย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ